เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลยครับ
กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เรามาส่องเหรียญมนต์พระกาฬเนื้อนวะกันนะครับ เหรียญที่สวยระดับแชมป์เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ แล้วเหรียญมนต์พระกาฬเนื้อนวะเนี่ยดู ยากหรือง่ายยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาจบในคลิปนี้เลยนะครับมาก่อนอื่นนะครับที่อยู่ตรงหน้าท่านตอนนี้นะครับ คือเหรียญมนต์พระกาฬเนื้อนวะโลหะตอกหมายเลขหนึ่งเก้าเก้านะครับ รุ่นนี้เนี่ยออกณวัดบ้านจานนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ ออกนะครับในนามของเหรียญมนต์พระกาฬนะฮะโดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ สำหรับพุทธคุณนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะใช้คำว่าผู้ใดคิดร้ายเนี่ยย่อมสะท้อนกลับนะครับ นั่นเองนะฮะโดยข้างหลังเนี่ยจะเป็น รุ่นนี้จะเป็นยันนะครับ หนุมานเชิญธงอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นองค์หนุมานเชิญธงนะครับ ออกวัดบ้านจานแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่ารุ่นแรกนะครับ ชัดเจนนะเนี่ยออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ และเนื้อนวะเนี่ยจำนวนการสร้างทั้งหมด สองพัน เหรียญเนาะอ่ะ เดี๋ยวซูมออกหน่อยอ่ะนี่นะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ทางด้านถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ ด้านซ้ายมือจะรันหมายเลขนะครับ หนึ่งถึงสองพัน แล้วก็ ด้านขวามือเนี่ยจะต่อโค้ดนะครับ เหมือนกับในเนื้อทองแดงเนาะ โดยนวะนะครับจะค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็จะบางองค์เนี่ยอาจจะมีลั่นมีแตกมีอะไรบ้างนะครับ ด้วยความเป็นนวะโลหะเนาะ นะครับ แต่เหรียญนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีลั่นนะครับ แล้วก็สวยงามจริงๆฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเหรียญนี้สวยขนาดไหนมา ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเหรียญมนต์พระกาฬนวะเนี่ย ขอบตัดเนี่ยจะไม่เหมือนกับมนต์พระกาฬเนื้อทองแดงนะครับ อ่ามาดูจมูกก่อนนะครับเหรียญนี้ฮะคุณดูจมูกเหรียญนี้ นี่ฮะโอ้โหโด่งปี๊ดมากเลยนะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญที่จมูกโด่งปี๊ดมากเลยนะครับดูฮะโอ้โหหน้าหลวงปู่นะครับ ชัดเจนนะครับจมูกโด่งนะครับนี่มีเส้นเสี้ยนวิ่งด้วยนะครับ และรันหมายเลขนะครับตอกเต็มเต็มหนึ่งเก้าเก้าเลขสวยมากนะครับหนึ่งเก้าเก้าแบบนี้นะฮะ เนี่ย รันหมายเลขหนึ่งเก้าเก้านะครับรันฟอนต์จะเป็นแบบนี้นะครับจดจำไว้นะครับท่านใดมีเหรียญมนต์พระกาฬเนี่ย พยายามจำนะครับจำฟอนต์เลขให้ดีๆนะครับ และด้านขวานะครับจะตอกเป็นโค้ดนะครับ นี่โค้ดยันนะครับ นี่ต้องสังเกตดีๆนะครับต้องเป็นลักษณะโค้ดตอกมนต์พระกาฬนวะมีเกนะครับแต่ว่าโค้ดเลขเนี่ยยังไม่เหมือนนะนะฮะ จดจำใบหน้าหลวงปู่ไว้ดีๆนะครับเหมือนกันหมดนะครับทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อนวะและก็เนื้อเงินเนาะ นะครับเพราะเป็นพระบล็อกเดียวกันนั่นเองนะครับนี่เราดูลักษณะของผิวพรรณนะครับของนวะองค์นี้เนี่ยจะออกแบบว่ามี น้ำทองเนี่ยเห็นไหมจะมีน้ำทองแทรกๆนะครับนี่อย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ครับผิวพรรณองค์นี้จะสวยมากนะครับประหลอดหน้าหลังเลยนะครับนี่ แล้วก็ดูนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับ จะต้องไม่ใหญ่นะครับ จะต้อง ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมรอยเจาะนะครับ สินเนี่ยสวยนะครับ และขอบตัดของมนต์พระกาฬนวะเนี่ยจะไม่เหมือนกับมนต์พระกาฬเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปสอนนะ นะฮะอ่ะดูคร่าวๆไว้แล้วกันนะนี่ สวยมากเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ ถ้าจมูกโด่งขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นพระสวยครับ มาดูด้านหลังกันบ้างฮะ เหรียญมนต์พระกาฬเนื้อนวะเนี่ย คุณดูนะครับ ดูด้านหลังองค์นี้นะ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นลักษณะของ แก่ทองด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าประหลอดมากนะครับ แก่ทองนะครับ องค์นี้นะ เนี่ย เห็นปะ ด้านหลังคือเห็นเป็นแบบแก่ทองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่า นี่ครับ พอส่องให้ดูนะครับ เห็นไหม ผิวพรรณนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นเอ่อเหมือนน้ำทองนะครับ แบบนี้นะครับ และหนุมานนะครับ เชิญธงนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีเส้นขนแมวเหมือนกันนะครับ เห็นไหม สังเกตนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือจะต้องหนาแบบนี้นะครับ หนาๆแบบนี้นะครับ เป็นมะละมะละแบบนี้นะครับ จดจำได้นะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญคมชัดและสวยงามมากนะ องค์นี้นะฮะ นี่ครับ ดูลักษณะขอบตัดนะครับ บริเวณปลายด้านหลังเห็นไหม จะมีแง่งออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงหูเหรียญสังเกตนะครับ จะมีแง่งออกมาทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ ถึงเรียกว่าเป็นขอบตัดนวะนั่นเองนะฮะ และจะพบเจอในทองแดงด้วยนะครับ นี่ นี่ฮะขอบตัดด้านข้างนะครับ ด้านบนนะฮะ จะเป็นแบบว่า ขาดหนาๆเลยนะ ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ อ่ะ เราลองมาดูนะครับ ถ้าเป็นจุดตายที่อยู่ในทองแดงเนี่ยจะเห็นไหมนะครับ จะมีสามเส้นตรงนี้เนาะ นี่ฮะ มัน ไม่มีนะขอบตัดนวะนี่จะแบบว่า จะแบบว่าขาดขาดยุ่ยๆเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ย เห็นไหม แต่ว่าขอบตัดนวะนะครับ คุณสังเกตตรงข้อนี้นะครับ นี่ จะเป็นสอง สามขีดสี่ขีดคมๆนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็จำไว้ได้นะครับ ถ้าเจอมนต์ประการเนื้อนวะเนี่ย สังเกตบริเวณขอบตัดคมๆตรงนี้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ นะ ได้พระมาเนี่ย อย่าลืมนะครับ ส่องต้องไม่บวมนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ แล้วก็จดจำโค้ดหมายเลขให้ดีๆนะครับ พยายามส่องเทียบนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ ถ้าเป็นนวะขอบตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี่ก็ต้องแล้วแต่ความเป็นโซนนวะเนาะ แล้วก็เนื้อนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าไม่มีแตกไม่มีลั่นมีลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ นำมาให้ชมประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่มีเหรียญมนต์ประการ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเนื้อนวะเนี่ย เจยินดีรับเช่าในราคาที่ สูงนะครับ หลักหมื่นนะครับ ถ้าท่านใดมีเนี่ยก็ทักมาถามมาสอบถามมาถามราคากันได้นะครับ ว่าเช่าได้ไม่ได้ยังไงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปเจแล้วเนี่ยไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยโอ้โหน้อยใจมากๆเลยนะครับ ก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ